สาธุสาธุลูกขอบูชาสักการะหลวงพ่อทุกพระองค์หลวงปู่ทุกพระองค์ยะถือยะสาลูกหลานเลยนะให้ลูกหลานนี้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้ลูกหลานนี้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีตลอดไปอย่าให้ใครมาคุกเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยนะให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดไป ทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีตลอดไปอย่าให้ใครข่มเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยนะ ให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาเจ้าพระคุณ ลูกก็แก่แล้วหลงมั่งลืมมั่งรู้มั่งไม่รู้มั่งพลาดพลั้งอะไรไปสักพาไปให้ลูกให้หลานด้วยสาธุสาธุสาธุ ให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีทำอะไรก็อย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดไปเจ้าเจ้าประคุณทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาขอให้ลูกนี้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล อยู่ดีกินดีตลอดไปอย่าให้ใครมาคุ้มเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยนะให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดไป ทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องทองทาที่จะประคุณอยู่ดีกินดีตลอดไปอย่าให้ใครคุ้มเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยสาธุสาธุสาธุ
เขาไหว้พระภูมิ มีดอกไม้เขาไหว้พระภูมินะเมื่อกี้
เนี่ยเปิดแหลงอ่ะ
อะไรอะ
หนาว
หนาว
เออ
ดีหนาวดีกว่าร้อน
เปิดแหลง
เปิดแรงนะใช่
หนาวเลย
เปิดแอร์บอกเปิดแอร์แรงหนาว
คุยคุยคุยกันเนี่ย
แอบดูทางนี้มั่ง
สาธุสาธุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุลูกขอบูชาสักการะหลวงพ่อทุกพระองค์หลวงปู่ทุกพระองค์ยึดถือยึดสาลูกหลาน เลยนะ ลูกหลานแก่แล้วหลงบ้างลืมบ้างรู้บ้างไม่รู้บ้างผ่านทางอะไรไปแล้วในหลวงและพระราชินีนาถเจ้าพระคุณลูกขอบูชาสักการะตลอดกาล
บูชาในหลวงและพระราชินี
ขอจงดลบันดาลอยู่กับลูกกับหลานคุ้มครองลูกหลานบ้านช่องอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
ไหว้พระภูมิไหว้พระแล้วก็ในหลวงก็ราชินีรัชกาลที่เก้านะจ๊ะ
ทำอะไรใหญ่หลานขอบริสุทธิ์ผุดผ่องทองตาขอให้หลานมีลูกหลานมีโชคมีลาภ
ฉันแอบดูตรงหน้าต่าง
ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีตลอดไปทำอะไรก็ให้ ได้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้ร่ำให้รวยหวยของขวัญ คุ้มครองลูกหลานบ้านช่องย้ายใครมาเก็บคะเนงหลายลูกหลานเลยนะ
เราก็จะขอพรเขา
ให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีตลอดไป
ทุกวัน
สาธุสาธุสาธุ จะถือสาลูกหลานเลย แก่แล้ว ลูก